ก็เลยออกมาเย้ยนางวันทองและแม่ มาบอกว่า ไอ้ขุนแผนที่นางวันทองรักนั้น
เอ็งกลับมาแล้วเหรอ
ใคร
ไอ้แก้วไอ้ขุนแผน
บุ๋มออกไหมนี่ พี่บุ๋มออกไหมวะ งงว่ะ บุ๋มไหมอ่ะ
มึงเป็นอะไรของกูเนี่ย แล้วออกมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแล้ว
ไม่มีไม่มี แก็บต้องออกมาดิ
พี่ชื่อเทพ
ขุนช้างก็เลยหาอุบาย มาบอกนางวันทองว่า
ฮะ
ขุนแผน ได้นาง ลาวทองมาเป็นเมีย
ให้คุณช้างเล่นยาเปล่าวะ
และจะทิ้งนาง ให้นางรับรักขุนช้างเสีย
อินผิดหรือเปล่า
อยากรู้คุณช้างเล่นยาเปล่า
วันทอง วันทอง
อันนั้นแม่อันนั้นแม่
ว่าไงพ่อขุนช้าง
มึงไม่ออกมาแล้ววันทอง
บทไผบทไผเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ได้ฟังเหรอ
ใคร
บทมึงก็แหละวันทอง
ใช่ไหมวะ
วันทอง
ไหมอ่ะ
เอ็ง ไม่สงสัยหรือไม่แปลกใจหรือ ว่าข้าถึงได้มาถึงที่นี่ว่าข้ามีเรื่องอะไร
นั่งเป็นอะไรนั่งเป็นอะไร ฮะ นั่งเป็นอะไร ทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆก่อน
มันเป็น character
อ๋อ character พี่ช้าง
เอ็งรู้หรือเปล่า ไอ้ขุนแผน มันพาอีลาวนมกลับมาด้วย
ลาวทอง
เหล่าทอง
ไอ้ขุนแผน มันพาอีลาวทองกลับมาด้วย
ข้าไม่เชื่อหรอก
จริงๆเอ็งต้องเชื่อพี่นะเอ็งต้องเชื่อข้านะ
ข้าไม่เชื่อ ไม่
ถ้าขุนช้างข้าจะไปโกหกเจ้าทำไม
จริงใช่ไหมที่พูดเนี่ย จริงหรือเปล่า ดีแล้วล่ะลูก งั้นก็รับพี่ขุนช้างไปเลยแม่เห็นด้วย ขุนแผนตายแล้ว ดีใจ
คุณแพ้ตายดิ
ที่ข้า
ห้องอะไร
ไม่
คุณแพ้ตาย
ตาย
เจ้ารัดเจ้ารัด เขาตอนนี้ห้องหนาสิบหายเจ้ารัดเป็นนางทัพทิพย์
โอ้
คุณแพ้ตาย
วันทอง วันทอง
รัดใช่ไหมเนี่ย
วันทอง เจ้าจงเชื่อข้าเจ้าก็รู้ว่าตั้งแต่เล็กจนโต ข้า รักเจ้ารักเจ้ามากรักเจ้ามาโดยตลอดเลยแล้วตอนเนี้ยไอ้ขุนแผนมันลบมันชนะศึกมาครั้งนี้ มันพาผู้หญิงที่ชื่อราวทองมาด้วย เจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่เชื่อข้าข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะข้าก็บอกท่านแม่เหมือนกันนะ
ลูก ต้องรักพี่ขุนช้างแล้วนะ เป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวนะลูกดูแม่เป็นตัวอย่างนะขุนช้าง
ครับท่านแม่
จำไว้จำไว้
ถ้างั้น ข้าก็คงต้องอยู่กับพี่คุณช้างไว้ซะก่อน
เจ้าคิดถูกแล้ว
แต่ข้าก็ยังไม่เลื่อยเชื่อ 100% ว่าพี่คุณแผนข้าจะตายไป
ไม่ได้ตาย
ลงในแล้วดิ <laughs>
เออ
ข้าไม่เชื่อว่าพี่คุณแผนจะมีแฟนใหม่นอกจากข้า
ขุนแผน เจ้าเชื่อข้าเถอะนะวันทอง
ได้เจ้าค่ะ
เชื่อพี่เขาเถอะลูกเชื่อพี่เขาเถอะ
อดใจ โอ้แม่เหรอ
แม่ ข้าเห็นมากับสองตาของข้าเลยนะ
ขอโทษ เหรอครับ
ว่าไอ้ขุนแผนมันพานางราวทองมามันชนะศึกครั้งนี้ มันมีหรือ ผู้ชายหน้าตาดีๆหน้าตาหล่อๆไปรบกลับมาแล้วจะไม่มีผู้หญิงติดไม้ติดมือมาด้วยเจ้าฟังข้าเถอะนะข้าหวังดีกับเจ้าเสมอแหละ
เชื่อพี่ช้างเถอะลูก
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะเชื่อเจ้า พี่ช้าง
โอ้ ยนะ
ไข่แม่เธอตำขาข้า
ตอนนี้ข้าจำบทไม่ได้ ข้าไม่รู้จะออกซ้ายหรือออกขวาดีคนภาคก็ไม่ภาค
แม่
คนภาคก็ภาคไม่ถูกตอนนี้
ท่านแม่
แม่ก็จะพาไปพักผ่อน
จากนั้นนางวันทองก็ไม่เชื่อขุนช้างก็เลยบอกว่าข้าจะพาวันทองไปดูที่บ้านขุนแผนก็ได้ว่ามันพาหญิงอื่นมา
เออใช่ไหม
เจ้าจะเชื่อหรือเปล่า
ข้าเชื่อก็ได้เอ้าเจ้าเชื่อ
เอา มึงต้องไม่เชื่อที
โอ้เชื่อ
นี่ข้าพูดขนาดนี้
ไปดูไปดูไปดูกันก็ได้
เจ้าพูดขนาดนี้
เดี๋ยวเพื่อพี่ช้างเขาเห็น
นะ
กูรำคาญแม่มึงจริงๆเลยตอนเนี้ย
จริงๆอ้าว
ข้างงกับบทมาก
นี่เจ้าไม่เชื่อข้าเหรอท่านแม่ไม่เชื่อข้าเหรอ
อ๋อ บอกก็บอกตามตรงซะ
เชื่อนะเชื่ออยู่
เกิดมาส่วนมากเบิ่งแต่อภัยมานี่พระอภัยมานี่บ่ค่อยเบิ่งคุณสร้างเลย
เอ อ
<laughs> รู้อยู่แต่บ่ได้อ่านเต็ม
นี่เจ้าไม่เชื่อข้าเหรอวันทอง
อ่ะ ไม่เชื่อข้าไม่เชื่อ อย่าทำข้าแบบนี้ พี่ช้าง
งั้นเอาอย่างนี้ข้าจะพา
พี่ช้างให้ทำ
ทั้งวันทองทั้งแม่เลย ไปดูไอ้ขุนแผนที่อยู่บ้านมัน มันเอาไอ้นางลาวทองมา
ไปดูไปดูไปดู
แม่มา กูรำคาญแม่มึงจริงๆเลย
ที่บ้านของขุนแผน ขุนแผนได้พานางลาวทอง และนางแก้วกริยา อยู่อย่างมีความสุข
ลาวทองนี่ไงเมืองของข้า โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ช่างใหญ่โตเหลือเกิน นี่ มันยังไม่ถึงบทมึงออก ใช่ มันเป็นใครเพคะ โอ้ย ลาวทอง เป็นไงพระราชวังของข้า
สวยมาก
เป็นยังไงเดี๋ยวข้าจะให้แม่นางสนมหาที่หลับที่นอนให้เจ้า
เดี๋ยวนะอีวันทองมึงออกมาก่อน
กูบอกแล้วเว้ยไม่ถึงฉากมึง
กูเป็นคนจะพามึงไปดูเขา
นี่ไง
โอ้โหข้าชอบมากพี่แผน
นี่ก็คือเป็นพระราชวังของเจ้าเลยนะ
แล้วก็ของเรา
ใช่
ข้าดีใจ
ของข้าก็เหมือนของเจ้านั่นแหละลาวทอง
พี่สัญญากับข้านะว่าพี่จะดูแลข้าตลอดไป
ข้าให้สัญญาด้วยเกียรติของข้าข้าจะดูแลและรักเจ้าตลอดไป โอ้ย
จากนั้น
แกต้องมานี่
ขุนช้าง
อาจารย์โอแกต้องมาอยู่นี่ถูก
อาจารย์โออยู่ไหนอยู่ด้านเหรอ
งั้นเรามาเดี๋ยวเรานั่งพักกันเถอะพี่
มา
จากนั้นขุนช้างได้พานางวันทองและครอบครัวเดินทางมาจากบ้านขุนแผนเพื่อจะดูว่า เป็นจริงดังที่ขุนช้างพูดไหม
มานี่ มานี่แม่มานี่
พี่ช้างอย่า
เฮ้ย
พี่ช้าง พี่ช้างอย่า
อยู่เฉย มึงไม่เห็นไม่เห็นมองกล้องมองกล้องนี่ วันทอง ข้าไม่เคยโกหกเจ้านะเจ้าดูสิ เขาได้เห็บหมามาเป็นแฟนน่ะ
เจ้าใช้ไม้ผิดข้าง
เจ้ารอนี่ก่อนนะเจ้ารอนี่ก่อนนะ
เจ้าช่างน่ารักยิ่งนัก
เจ้าค่ะ
เจ้ารอนั่งก่อนนะ
นางลาวทอง เอ้ย ไอ้
เจ้าเห็นไหม เจ้าเห็นไหมวันทอง ว่ามันพามันชื่ออะไรนะพี่
ลาวทองลาวทอง
ว่าไอ้ขุนแผนไอ้ขุนแผนไอ้เจ้าชู้ชีวิตในชีวิตจริง
ลาวทองเจ้าน่ารักยิ่งนัก
เจ้าเห็นไหมคำพูดที่มันพูดแบบเนี้ย
ข้าไปออกรบมาได้เจ้ามันนวดทุกวันก็คงดี
ไหน
หมา
เดี๋ยว
มาเห่าอยู่นี่
แม่ขอดูหน่อยสิ
แม่แม่
มันเป็น
แม่ เอาตรงนะ เอาตรงนะกูรำคาญแม่มึงมากเลย เจ้าดูแม่
ใช่จริงๆ
แม่ดูสิ นี่ผู้ชายที่มันดีมากนี่แหละผู้ชายที่มันหล่อเหลาที่มันรักเดียวใจเดียวแม่ดูดีๆ
ไม่ต้องเสียใจนะลูก พี่ช้างอยู่นี่แล้ว
นี่แหละแม่
สั่งหัวมันเถอะ
ข้าเนี่ยเอ้าแม่มาไงเนี่ย
เฮ้ยออกมา
เหรอ แม่
ใจเย็นลูกใจเย็น
ข้าพา
เอาอธิบายก่อนใครแม่กูแล้วใครแม่ขุนช้างตอนเนี้ย
นี่เอาอยู่
อธิบายกูฟัง
เอาเดี๋ยวเอาตอน
กูจะเรียกใครเป็นแม่กู
เอากูก็งงเหมือนกัน
นี่แม่ของมึง
แล้วอีนี่เป็นใคร
เสนาพี่เลี้ยงไงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
กูก็งงเหมือนกันอยู่ดีแม่กูเดินออกมาเฉยเลย
เสียงหมูเสียงหมา
อันนี้แม่ใคร
อะไรกันเนี่ย
ขุนช้าง
อันนี้แม่ใคร
แม่วันทอง
อ๋อโอเค
วันทองอย่าเสียงดัง เดี๋ยวกลับไปร้อง
เสียงอะไรใครร้องไห้งึงงเนี่ย
กลับบ้านแค่พามาดูแค่นี้แหละ
อะไรกัน
เจ้าก็ต้องรู้แล้ว
เนี่ย
ว่าใครรักเจ้าว่าใครเป็นห่วงเจ้ามากขนาดไหนกลับบ้านไปก่อนนะแม่นะ กลับบ้านไปก่อนนะ
เออแล้วได้ออกไปเรื่องเนี่ย
มึงไม่เห็นกู
อ๋อ
คืนนี้กูต้องเต็ม TikTok ไอ้ขุนแผน มึง วันนี้แหละกูจะได้วันทองเป็นของกู
วันนี้เราก็เหนื่อยมากๆแล้ว
เราทองเรามานอนพักกันเถอะ
เอา
ทำไงต่อ โอ้ยตกรอดวันนี้
มันสีเด็กมันสีเด็ก
กูไม่เชื่อหรอกว่าชีวิตจริงมันจะใส่ชุดเกาะนอน
มาไปออกรบ
จากนั้น ด้วยความวุ่นวายระหว่างรักสามเศร้านี้ เรื่องก็ได้ไปถึงหูพระพันวษา และได้ทำการตัดสินว่า ในเมื่อขุนแผนมีเมียอยู่แล้วนั้น ก็ให้ดูแลเมียนางแก้วกิริยาและนางลาทองไป ส่วนนางวันทองให้ตกเป็นเมียของขุนช้างเสีย ระหว่างที่อยู่กินกันนั้น นางวันทองได้ตั้งท้องขึ้นมาและคลอดบุตรมาหนึ่งคน ชื่อว่าพายงาม ซึ่งหน้าตาเหมือนขุนแผนซะยังไงอย่างนั้น พอขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตน จึงคิดที่จะฆ่าทิ้งเสีย นางวันทอง จึงส่งให้ไปอยู่กับย่าที่กาญจนบุรี
มันล้ม
กล่าวถึงพายงาม ลูกชายของขุนแผน
เช้านี้อากาศก็สดใส หลานย่าก็อยู่ไหนเนาะ พายงาม
คุณย่า
โอ้
คุณย่า
หลาน
ผมชื่ออะไรวะ
อย่าลืม อย่าลืมไอ้ร้านช้างปะ
ผมชื่อพายงาม
พายงาม
ลูกของพ่อขุนแผนแม่วันทอง
ใช่แล้วลูก
แต่วันนี้ผมได้อยู่กับพ่ออยู่กับย่า แม่ผมไปอยู่กับไอ้หัวโล้นขุนช้าง ทิ้งผมอยู่กับคุณย่าเพียงลำ3ตัว
ฟัง อย่าน้อยใจสิลูกตอนนี้ชีวิตพวกเราก็อยู่ดีมีสุขอยู่
ไม่คุณย่า พายงามอยากอยู่กับคุณแม่
อยากอยู่กับคุณแม่ลูกจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ ตอนนี้พระพรรษาท่านได้ตัดสินใจแล้วว่าเรื่องที่มันเป็นเหตุอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจให้ไปอยู่กับขุนช้างแล้วลูกจะไป อย่างนี้ต้องไปขอกับพระพรรษามันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก
เราก็ไปลักพาตัวแม่มาไงคุณย่า
ลักพาตัว
ใช่ พายงามจะอยู่กับคุณแม่บ้างอยู่กับคุณพ่อบ่อยแล้วคุณพ่อกินมาม่าคนเดียวไม่แบ่งคุณช้าง
ไม่ยังหรอ
กูคิดอะไรไม่ออก
มันเห็นหน้าพี่แล้วมันคิดมุกไม่ออก
คุณย่า คุณย่าปกติเรามีหลายคนกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มีแค่นี้เหรอคุณย่า
เฮ้ยทหารมายืนนี่เราอยู่เป็นทหารของ
ข้าชื่อพายงาม
เราเป็นทหารของพายงาม
ข้าเป็นลูกของขุนแผนเป็นลูกคนที่ลบมาได้แชมป์
อ๋อชนะ
ต้องภูมิใจลูก
คุณย่า
อะไรคุณ
คุณย่า
ไม่ได้ใส่กีฬามาทุกวัน
คุณย่า
อะไรลูก
พายงามอยู่กับคุณแม่จริงๆนะคุณย่า
มันเป็นไปไม่ได้คุณแม่ท่านมีสามีใหม่แล้วลูกตอนนี้ก็มีแม่เลี้ยงที่สวย ปากแดงๆนะ
แม่เห็บหมานะเหรอ
ไม่ใช่
พายงามไม่เอาพายงามต้องการ
ไม่เอาไม่งอแงไม่เสียกันผมย่อมไม่ใส่เหรอ
โอเคคุณย่าถ้างั้นพายงามยอมก็ได้พายงามจะอยู่กับคุณย่าแล้วก็คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เห็บหมาก็ได้
อย่าดื้อลูกตอนนี้ก็เล่นเนี่ยพาเพื่อนเล่นไปเล่นวัดนะ
ได้
เดี๋ยวย่าจะไปทำขนมก่อน
โอเคคุณย่า
ไปปลาโป่งไหม
เฮ้ยเราปลาโป่งไม่เก่งเองไปชวนข้าปลาโป่งทำไมเองปลาโป่งเป็นเหรอวะ
เราปลาโป่งแม่นมาก
เหรอ
ใช่
วันงานก่อนปีที่แล้วเองได้กี่ตัว
ได้3 ตัว
หมายถึงตุ๊กตาเหรอ
ใช่ เราได้ตุ๊กตา ไปเดี๋ยวพาไปปลาโป่ง มันเล่นเยอะแล้วมุกไอ้มา
มันเล่นมุกแล้วเหรอ
ขี้เลื้อน
เฮ้ย เองได้ยินคุณย่าพูดไหมวะ
พูดว่า
คุณย่าไม่ข้าพาคุณแม่วันทองมา แต่ข้าต้องการเจอคุณแม่วันทอง เองมีวิธีไหนบ้างวะที่ข้าจะแอบไปหาคุณ แม่วันทองโดยที่ไอ้หัวโล้นคนช้างไม่รู้ เองมีวิธีใช่ไหม
ก็แอบไปไง
ไม่แอบไปอยู่แต่คุณช้างคนที่ฉลาดวางทหารมามากมาย
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงลืม นี่
เอ็งเอาอะไรมาวะ
กลัวเขารู้ใช่ไหม
ใช่
การที่จะไปบ้านคนอื่นหรือย่องไปเนี่ย มันต้องมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานี่ หลวงพ่อรอด
ฝา
เอ้ยเหรอหลวงพ่อล่วง หลวงพ่อล่วง
อันนี้ฝาไม่ใช่เหรอ
พระล่วงไปแล้วเหลือแต่ฝา
อ๋ออันนี้หลวงพ่อล่วง
ครับเหลือแต่กรอบมันจะมีอิทธิฤทธิ์อยู่
กูไม่เห็นหลวงพ่อเลยอยู่นี่
หลวงพ่อล่วงไปแล้ว
ว่าเหรอล่ะมีอิทธิฤทธิ์ยังไงวะ
มีอิทธิฤทธิ์ก็คือเนี่ยสมัยปู่ของข้าเนี่ยจะไปจีบ
เฮ้ยมึงพูดกับกูอย่างนี้ได้ไงวะกูเป็นหัวพี่มึง
อ๋อปู่ของผมเนี่ย
เออ
ปู่ของผมเนี่ยจะไปจีบสาว ที่บ้านหลังหนึ่ง
อ่า
แต่พ่อตาเขาแบบเหี้ยมมากวางตะปูไว้รอบบ้านไม่ให้ชายใดเข้าได้เลย
อ่า
ปู่ของผมอมพระองค์นี้ไว้ข้างในปาก
อ่า
ไปถึงบ้านโดยไม่เหยียบตะปูสักดอก
เป็นเพราะพระองค์นี้เหรอ
ปู่ข้าขาด้วน คือเลยไม่ได้เหยียบประตูสักดอกเลย
ฟัง เล่นอย่าหัวเราะ
เหรอ
มันไม่ได้
มันไม่มั่นใจ
ใช่เฮ้ย ไอ้ขุนพรชัชนะ
มีอิทธิฤทธิ์ไหม
เองมีอะไรให้ข้าบ้างวะที่ข้าจะไปหาแม่ข้าโดยที่ไอ้ขุนช้างไม่รู้ตัวว่าข้าไป
มีเรือขอรับ
เรืออะไรวะ
เรือพาย
เรือพายนี้มีอิทธิฤทธิ์ยังไงบอกข้ามาสิ
มันพายไปได้พี่
พายไปได้แล้วยังไงข้าจะไปหาแม่ข้ายังไง
ก็ ลัดน้ำไปครับ
มันได้อะไรบ้างวะ
ได้
แต่ว่าเราต้องไปแล้วนะ
มันเป็นวิธีที่ดีมาก
แต่ว่าเองอย่าบอกย่าข้านะ ข้าจะพาไปแอบลัก ตัวแม่ข้ามา เพื่อให้พ่อใช่เพื่อให้พ่อกับแม่ข้า
ลักพาตัว
กันอีกครั้ง
อ๋อ นวด
ซี่กันนี่แหละ
อ๋อ อ๋อกันอีกครั้งอยากได้น้องเหรอ
ไม่ข้าอยู่กับยายอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาข้าไม่อยากชอบเลยแม่เลี้ยงเห็บหมา
อ๋อ
ดูหน้าตามันนี่มันมุดโถส้วมมาก็ไม่รู้ไป
หมายถึงเขาเหรอ
กูนี่แหละ เฮ้ย มึงรู้ไหมว่าข้าเป็นคนที่หล่อที่สุดในเมือง
ทำไมอ่ะ
มึงรู้จักไหมเบกีต้า พลังขึ้นเต่า
ไปเถอะเราไปเถอะ
ไปหาคุณแม่บันทองกัน
ใช่
จากนั้น
ไปกัน
พายงามก็ได้พาสมุนเพื่อจะไป ลักพาตัวนางวันทองกลับมา